อย่าไปแกะเขานะ <laughs> แกะไม่ได้นะ ตอนนี้เราอยู่ดูโฮมกันนะคะ เรามาซื้อสีไปทาบ้านค่ะ แต่ว่าแม่พาน้องไอซ์นะคะ มาเดินดูโซนของเล่นก่อน นี่มีของเล่นเยอะแยะเลยเห็นไหม
ที่ของไอ้อยากได้อันนี้ค่ะ
ไหนคะ
ที่แต่งหน้า แล้วให้ที่แต่งหน้า
ไหน
แต่งตัวอันยืนกันหูมัน
ใช่ค่ะ ต่างหูค่ะ หนูอยากได้อันนี้เหรอ
ใช่
แต่เมื่อกี้หนูดูอันไหนไว้นะ เมื่อกี้หนูดูอันนี้ไว้หรือเปล่า ระบายสีเนี้ยใช่ไหม โซเฟีย
มันไม่ใช่จะไป สีค่ะมันจะเป็นกับเพชร
อ๋อ เป็นทรายลูก ใช่ไหมคะ
เป็นชายกับเพชรค่ะ
อ๋อ เป็นทราย
เป็นชายกับเพชร
เอาอันนี้ไหมคะ ถ้าเอาอันนี้เดี๋ยวให้พี่โนด้วยอันนึงดีไหม
อันนี้
อ๋อ อันนี้มีอะไรอ่ะ
เอลซ่า
เอลซ่า หนูอยากได้เอลซ่าหรือว่าโซเฟีย
เอลซ่า
เดี๋ยวแม่ดูสิ โอ้ยมีรูปอื่นอีกนะเนี่ย เห็นไหม Toy Story
ทอยสตอรี่
เดี๋ยวเรามาเลือกกันดีกว่า ดีไหมคะ เดี๋ยวแม่ช่วย เราหยิบออกมาได้เลยนะลูก เดี๋ยวเราค่อยเก็บให้พี่เขาค่ะ อันนี้มีอะไร Toy Story
ทอยสตอรี่
อันนี้ก็ Toy Story
ไอ้แค่ทอยสตอรี่ ทอยสตอรี่ทอยสตอรี่ทอยสตอรี่
เห็นไหมดู
ทอยสตอรี่หมดเลย
โอ้ ข้างในเป็น อ๋อ ข้างในเป็น Toy Story หมดเลย แล้วก็มี
ใช่
บัซไลท์เยียร์ด้วย
วัดใจ
นี่บัซไลท์เยียร์ เห็นไหมคะ
ไม่ใช่
หนูอยากได้อันไหนคะ เดี๋ยวต้องเก็บให้พี่เขาด้วยนะคะเนี่ย
โอเคค่ะ เราจะช่วยเก็บให้แม่
แอเรียล
ฮะเอลซ่า
นี่ไง เอลซ่า
เอลซ่าเอลซ่า เอลซ่า ที่แม่เก็บ เพราะว่าดูพี่เขาดุอ่ะ
ใช่ค่ะ ต้องช่วยเก็บให้เป็นระเบียบนะคะ เดี๋ยวพี่เขาดุเนาะ สงสารพี่เขาใช่ไหม ไม่งั้นพี่เขาต้องมาเก็บให้เราเหนื่อยแย่เลยเนาะ
พี่เขาแม่สื่อสารหนูก็จะเก็บให้พี่เขาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่เขาไม่ได้กินข้าวหรือเปล่า
<laughs> พี่เขากินค่ะ แต่งานพี่เขาเยอะ อันนี้เรารื้อออกมาเองเราก็ต้องเก็บเองใช่ไหม
คุณสารพี่เขาต้องทำงานเยอะทำไมพี่เขาต้องทำงานเยอะอะ
ใช่ พี่เขาต้องทำงานเยอะ ถ้าหนูทำรกเนี่ย พี่เขาต้องมาคอยเก็บให้อีก เป็นการเพิ่มงานให้พี่เขาใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าหนูไอซ์รื้อ หนูไอซ์ก็ต้องเก็บเอง โอเคไหมคะ
ค่ะ
หมดหรือยัง
เหลืออีกสองใบ
อ้าวเหลืออีก2ใบ ตอนนี้ฝนข้างนอกตกแรงมากนะคะ
เรื่อง
เสียงดังเข้ามาข้างในดูโฮมเลยค่ะ
จด
ไหนหนูอยากได้อะไรเพิ่มอีกไหมดูซิ <laughs> อันนี้ที่บ้านมีแล้วอ่ะ
แต่มันหายแต่มันพันไปแล้วแต่หู
มันพังมาแล้วแม่ว่าอยู่ที่บ้านนั่นแหละ
หนูหาไม่เจอแล้ว
เดี๋ยวแม่กลับไปช่วยหาดีกว่าเนาะ
ไม่แอ
<laughs> ของเล่นเยอะมากเลยละลานตามากเลยนะคะ นี่ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นรถนะคะ มีรถแบตเตอรี่ด้วย รถแบตเตอรี่มีเยอะมากเลย มีหลายแบบมากนะคะ เห็นไหม อันนี้คืออะไรคะ
กระโดดเชือก
อ๋อ กระโดดเชือก โอ้ยน่ารักมาก หนูกระโดดได้เหรอ
กระโดดได้ แต่หนูจะฝึก
หนูจะฝึก <laughs>
ไอจะฝึก
ไอจะฝึกเหรอ
ไอจะฝึกกีฬาสี
โอ้ไอจะฝึกกีฬาสี
เพราะไออยากจะฝึกกีฬาสี
แต่กีฬาสีหนูไม่ได้กระโดดเชือกนี่ กีฬาสีหนูทำยังไงนะ กีฬาสีหนูทำให้แม่ดูหน่อย กีฬาสีมันแข่งยังไง
หนู ทำอย่างเงี้ย วิ่งไปกับคุณครูเลย
โอ๊ย แบบนี้เลย วิ่งแข่งเหรอคะ
ได้ แม่หาวันนี้ไม่ได้ก่อน
<laughs> โอ้โห
เลยมือ
วิ่งมากอดแบบนี้เลย
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไร อ่านสิ
อ่านไม่ออก
ของเล่นเด็กฮูลาฮูป
หัวฮุบแย่
ฮูลาฮูปที่หมุนรอบเอวไงคะลูก เดี๋ยวเอามาประกอบกันเป็นวงกลมใช่ไหม แล้วเขาก็หมุนหมุนหมุนแบบไหนนะ
ใช่
หมุนยังไงนะโน หมุนยังไงนะไอ้ หมุนอย่างนี้ <laughs> ใช่เหรอ
ใช่
ไหนหมีแพนด้าเนี่ยเหรอ
ใช่
เขาเขียนว่า ถุงมือ เป่าฟอง
ไหน แม่คะ เอาออกมาให้หนูดูหน่อย
แม่ไม่แน่ใจวิธีเล่นนะ
ไม่ใช่ยังไงอ่ะ อ๋อแล้วมันจะตัดตัวนั้น มันต้องเอาใจจับหน่อย
แล้วยังไงต่ออีก อย่าไปแกะข้างหน้า <laughs> แกะไม่ได้นะ
ถ้าแกะพี่เอาตุ
ใช
ว่าใจเย็นใช่ไหม
่ ใช่ มันต้องจ่ายเงินก่อน <laughs>
ไอ้หอยใส่ตู ใส่ได้อะ
ว้าว สวยเลย แต่ว่าอันนี้ใส่เล่นได้อย่างเดียวนะ ใส่ขับมอเตอร์ไซค์ไม่ได้นะ เพราะว่ามันไม่แข็งแรง
จุดมันหยุดออกไปข้างนอกบิวไปข้างนอกดี
เอ้าไม่ใช่ลูก
ใช่ไหม
ถ้าหนูล้มอ่ะ แล้วมันกระแทกพื้นอ่ะ มันจะแตกง่ายมาก มันไม่แข็งแรงค่ะ ใส่เล่นได้อย่างเดียว ใส่เล่นเป็น ซูเปอร์ฮีโร่ได้อย่างเดียว
ไอ้กับอนี้
อุ้ย สกูตเตอร์ที่บ้านเรามีตั้ง2อันนะคะ
แต่ตรงนี้จะมันทำอย่างนี้
แล้วอันนี้คันใหญ่มากเลย ที่บ้านเรามี2อันแน่ หนูยังไม่ค่อยเล่นเลยอ่ะ อันนี้คือที่ทุบ คือเดี๋ยวมันมีสัตว์โผล่มาแล้วหนูก็ทุบ
ใช่
ที่เราไปเล่นที่ห้างกันไง โอ้ย อันนี้เป็นซูชิ อาหารญี่ปุ่น
อันนี้คืออะไรคะ
ไหนคะ
คือที่อูอ่านที่บุญเหรอ
อันนี้เป็นแป้งโดไหม ใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้คือแป้งโด เอาไว้แบบปั้น
ไอ้ยมมันกินได้เนี่ย
ปั้นขนม
ไอ้ขนมเนี่ยมันกินได้ไหม
กินไม่ได้ค่ะ ปั้นได้อย่างเดียว เนี่ยเอาไว้ปั้นได้อย่างเดียว
เยอะอันเนี้ย
อันนี้คืออะไร แป้งโดเหมือนกันลูก เอาไว้ปั้นรูปสัตว์น้ำก็ได้ เดี๋ยวเราไปหาคุณตากันดีกว่า บ๊ายบายค่ะ